สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Milanta learn life นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกับ FC ฉลองผู้ติดตาม 400 ซับนั่นเอง วันนี้นะคะก็มีน้องมาร่วมเล่นซ่อนแอบกับเราก็มีน้องไข่มุก แล้วก็น้องมิลันใบเฟิร์นงับ น้องบอลเอง มินี่งับพลอยใสงับ แล้วก็น้องปั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ฉลามน้อยใจน่ารักก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครค่ะ ถ้าใครอยากเล่นเราอยากอัดคลิปกับเรานะคะ ก็อย่าลืมสแกน QR code ตรงนี้เพื่อเข้ากลุ่มบ้านละไลด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปเล่นสร้างแอบไม่ใช่ซ่อนแอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ก็ใครจอยมานี่ เรากำลังจะไปสร้างบ้านเพื่อที่จะเล่นซ่อนแอบนะคะทำไมเราไม่ปรับความเร็วเนี่ยปรับเป็น70ก็ถ้าสมมติว่าคลิปนี้นะคะ เสียงมันไม่ตรงกับภาพก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเราพากย์เสียงนะ เพราะว่าตอนอัดนะคะ มันมีเสียงพัดลมเข้าค่ะ นี่บ้านหลังนี้เลยนะคะ มันใหญ่ดี ตอนนี้ก็ให้น้องๆอยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็ล็อกบ้านปิดม่านค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปแอบข้างล่างกัน ตอนนั้นนะคะเราก็แอบแต่งตัวเป็นอดัมตับเป็ดมาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ทำไมว่ามันเรียกว่าอดัมตับเป็ดนะคะ มันก็แค่แบบเป็นตัวสีดำๆตัวเล็กๆเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดอดัมตับเป็ดนะ ลบชื่อออกด้วย ตอนนี้ข้างล่างสีดำก็น่าจะเป็นตรงแป้นบาสตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะแอบตรงนี้กันเลย เอากระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เนียนอยู่นะ เนียนอยู่ ถ้าไม่มาข้างๆอะ เดี๋ยวเราจะบอกน้องๆนะคะ ให้แบบ เอ้ย ไม่ใช่ติดบอกน้องๆว่าเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าต้องรอตัวหนังสือหายก่อน ไม่นั้นน้องๆก็จะรู้นะคะ รอตัวหนังสือหายก่อน ติ๊กต็อก เมื่อไหร่จะหายนี่ โอเค หายแล้วนะคะ แล้วก็จะเปิดบ้านเลยนะ น้องๆเขาเข้ามากันอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะดูกล้องวงจรปิดนะ เฮ้ย นี่ไม่ใช่กล้องวงจรปิด ไม่ใช่ กล้องวงจรปิดอยู่นี่ นี่ นี่น้องเข้ามากันแล้ว อุ้ยน้องพลอยใส มาหาในครัวก่อนเลยนะ ในครัวน่าจะเป็นจุดที่แอบง่ายที่สุดแล้วนะ เราก็เลยไม่แอบนะคะ น้องๆก็ทยอยกันเข้ามาแล้วนะ ไม่มีใครมาข้างล่างเลย หรือว่าข้างล่างจะเป็นจุดที่ถูกลืมแล้วนะ ข้างบนก็มีนะคะ พลอยใส่งับก็อยู่ตรงนี้ ทุกคนก็ทยอยเข้ามากัน เอ้ย ใครเอามอเตอร์ไซค์เข้ามานี้ ดูแชทก่อน ทุกคนอยู่ไหนกันอะอุ้ยมีคนลงมาข้างล่างแล้วใครอะพลอยใส อยู่นี่พี่อยู่นี่ เอามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ลงมาได้ไงอะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามอเตอร์ไซค์มาได้ไง น่าจะมีคนกดลิฟต์นะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็เลยร่วงลงมา อุ๊ย ใครมานี่ อันนั้นหรือเปล่าฉลามใจอะไรน่ารักน่ารักนั่นน่ะ อุ๊ยขึ้นไปแล้วเหรอ นะตอนนี้ทุกคนก็อยู่ข้างบนกันนะคะ ไม่เดี๋ยวกันแค่3คนที่เหลืออยู่ไหนนี่ ข้างล่าง ตรงนี้ไม่มีใครมาหาเลยอะหรือว่ามันจะแบบเนียนเกินไป มินิงับ นี่ไข่มุกกับมิลันออกมาหาข้างนอกกันนะคะ แต่เราไม่ได้แอบข้างนอกนะ เอ้ามีคนลงมาอีกแล้วพลอยใส่อีกแล้วเหรอ แล้วก็ใครเนี่ย3คน อ้าวขึ้นไปกันหมดแล้ว พี่อยู่นี่มาหาพี่หน่อย พี่ยืนรอนานแล้วนะ มันเนียนเกินไปเหรอทุกคน ถ้ามันเนียนเกินไปก็ บอกเราได้นะคะในคอมเมนต์นะคะ เราจะได้แบบปรับเปลี่ยนใหม่วันหลังนะคะ ทุกคนก็มาข้างนอกกันหมดแล้ว ไหนมีใครกระหนกด้วย โอ้โห เด็กช่างมาเล่นซ่อนแอบกับเราเหรอ พยายามหากันอยู่นะคะตอนนี้ เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ทุกคนลืมชั้นล่างสุดไปแล้วเหรอ หาแต่ชั้นข้างบนกันนะ เนี่ยมีแต่มอเตอร์ไซค์มาทุกคน นี่ทุกคนก็แบบอยู่กันห้องครัวนะคะ ตรงนี้นะ ทุกคนดูสนใจห้องครัวนะคะ ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมแล้ว มีใครมาเพิ่มเนี่ย คือตอนที่เราได้ซ่อนแอบกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีใครมาเพิ่มบ้างนะ เฮ้ย น้องอะไรมาเนี่ย น้องแบบผมสีขาวเสื้อสีฟ้าคนนี้นะคะ มาบ่อยมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพลอยใสหรือว่ามินินะคะ เพราะว่าเขาแบบ ใส่ชื่อสีชมพูเหมือนกัน แล้วก็แต่งตัวคล้ายๆกันด้วยนะคะ เอากระโดดกระโดดให้ดู เดี๋ยวเราจะให้ตัวช่วยเขานะคะ ก็คือการรับเบิดนั่นเองนะคะ เขาจะได้รู้ไงว่าเสียงระเบิดมาจากไหน แสดงว่าพี่ลันตาต้องอยู่ตรงนั้นนี่นา อ่ะ กดปุ่ม อ่ะ รีบเก็บของ รีบเก็บ ดูที่จะมีคนลงมาไหมนะ ทุกคนก็อยู่ข้างบนกันเหมือนเดิมนะคะ น่าจะลืมข้างล่างกันไปแล้ว เขาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง อยู่ทั้งข้างบนแล้วก็ชั้นนี้นะคะ ดูดิข้างล่างไม่มีใครมาเลยอะ ใครเจอแล้ว 13 วัยเจอแล้วเหรอ เจอได้ไง ไม่มีใครลงมา น้องเขานี่หรือเปล่าเขาแบบมองผิดนะ ไหนอะน้อง 13 วัยอยู่ไหน เนี่ยเจอเหล็กเจอแล้วอีกแล้วเนี่ย น้อง 13 วัยอยู่ไหนเอ่ย ห้องนี้เราก็ไม่มีเนี่ย ไม่เจอได้ไงอ่ะ เพราะว่าเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นนะ ไหนอ่ะเนี่ยมีคนถามแหละ มีคนมาขอเล่นด้วยเมื่อกี้เนี่ยไม่มีใครมาเลยนะอุ้ยมีคนลงมาใครลงมา ใครลงมามองไม่เห็นชื่ออะ มันมองไม่ชัดแต่มันมองไม่ชัด น่าจะเป็นใบเฟิร์นนะถ้าชื่อขาวๆอะ ตัวสีฟ้าเสื้อขาวๆน่าจะเป็นใบเฟิร์นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนหาเราง่ายๆนะคะก็เลยลงมาข้างล่างนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วน้องชิมะเป็นผู้ชนะนั่นเอง ก็ EP นี้นะคะก็น้องชิมะน้องเนเน่น้องเนย่าก็ไม่ได้มาเล่นกับเรานะคะก็เสียดายมากเลยเพราะว่าน้องเป็น FC รุ่นแรกของเราเลยนะ ดูที่จะมีใครมาไหม ก็เสียวเหมือนกันนะแต่แบบมันก็เนียนอยู่แต่อันนี้เราช่วยน้องแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีใครลงมาหาเราสักที เฮ้ยเฮ้ยไม่ใครลงมาเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะเจอเราเจอแล้วไม่นะโดนเจอแล้วใครเจอเราน้องมิลันแล้วก็มีน้องไข่มุกลงมาตาม ใครเนี่ยป้อนตัวเซฟของเรา เจอแล้วก็น้องก็เก่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าแบบเรายืนรอนานมากกว่าจะมีคนมาเจอนะน้องก็แบบดีใจด้วยนะที่น้องเป็นผู้ชนะนะคะ เพราะน้องไม่ลืมชั้นล่างแล้วก็ไม่ลืมเราด้วย ถ้าใครอยากเล่นกับเรานะคะก็อย่าลืมสแกน QR code ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องมิลันก็เป็นผู้ชนะนั่นเองตบมือปุ๊บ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 ตบมือทับนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ